ฝนตกหนักน้ำป่าทะลักลงแม่น้ำไหลล้นแนวกั้นท่วมบางพื้นที่ของอำเภอแม่จัน จากที่ได้เกิดฝนตกหนักในช่วงคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้ 9 ตุลาคม 2566 ทำให้เกิดน้ำจากเทือกเขาไหลลงสู่แม่น้ำจันและทำให้ระดับน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมริมฝั่งพื้นที่หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 5 หมู่ 6 และหมู่ 7 ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย โดยน้ำเข้าท่วมตั้งแต่ริมถนนสายแม่จันแม่อายบริเวณแยกแม่อายที่เป็นที่ลุ่มริมตลาดสดแม่จันภายในเขตเทศบาลตำบลแม่จัน โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลป่าตึงและเทศบาลตำบลแม่จันได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าทำการขุดตักและขนวัชพืชออกจากเส้นทางที่ปิดกั้นทางน้ำไหล เพื่อเป็นการเร่งระบายน้ำให้ออกจากพื้นที่ที่มีการท่วมขังโดยเร็ว หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอแม่จันเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในการขนย้ายทรัพย์สินขึ้นอยู่ที่สูง และในการช่วยเหลืออื่นๆอย่างไรก็ตามในพื้นที่ของอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายในขณะนี้ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าท่วมในบางพื้นที่เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จะมีการสำรวจความเสียหายและช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป
เท่าที่ทราบตอนนี้พื้นที่เกษตรยังไม่ได้รับรายงานนะเพราะว่าน้ำหลากแต่ว่าพื้นที่อยู่อาศัยเนี่ย มันก็ท่วมแป๊บเดียวแล้วก็แห้งลง ก็เหลือที่จะมาเคลียร์ความสะอาดทำความสะอาดนะครับที่โคลนที่ดิน นะครับทรัพย์สินก็ไม่มีได้รับความเสียหายนะครับพื้นเกษตรก็ ถือว่าท่วมเร็วแห้งเร็วก็ยังไม่ได้รับความเสียหายนะครับก็มีเส้นทางตอนนี้ที่ทราบอยู่เส้นทางบ้าน หมู่ 12ห้วยยาโนบนครับบ้านห้วยยาโนบนเส้นทางมีขี้โคลนมาปิด ก็ใช้รถไถดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็สะพาน เหล็กข้ามลำน้ำจันทร์ตรงบริเวณซอย 3ของบ้านห้วยยาโนก็น้ำพัดขาดนะเป็นทรัพย์สินของอบต.สะพานเหล็กกว้างประมาณ2 เมตร อันนี้ก็รอน้ำลดเดี๋ยวซ่อมแซมนะครับเป็นการเข้าพื้นที่การเกษตร นะครับส่วนด้านล่างโดยเฉพาะหมู่ 1 2 3 4ด้านล่างในตลาดที่ติดตลาดเนาะตอนนี้ก็รอน้ำลด ตามธรรมชาติเพราะเป็นที่ต่ำก็คาดว่าประมาณ4 ชั่วโมงน่าจะ สงบนะครับ